สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killerpass นะครับกับผมอีกแล้วครับกับชัดนะครับผมวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานแล้วเนื่องจากช่วงนี้ผมออกกำลังกายและมีเวลาเพิ่งว่างในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับผมก็จะมาพูดถึงบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์นะครับผมโดยในความคิดผมนะครับผมว่าใครจะเป็นแชมป์โอกาสเป็นแชมป์มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้อง ไม่ใช่ว่าทีมไหนทีมอื่นหรือทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอาจจะพูดแล้วไม่ตรงใจนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเลกในนัดแรกเนาะของแต่ละทีมนะครับโดยทางบาเยิร์นเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับเปแอสเชไป2-3นะครับผมแล้วก็แมนซิตี้เปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไป 2-0 นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมาดริดนะครับเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือปอร์โต้นะครับพ่ายนะครับในเกมในบ้านนะครับแพ้เชลซีไป0-2นะครับผม ก็ มองดูคร่าวๆเนี่ยปีนี้ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็สูสีนะครับผมโดยเรามาดูสายบาเยิร์นกับปารีสแล้วก็แมนซิตี้กับดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับในความคิดผมเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยคือด้วยตัวผู้เล่นที่เขาบาดเจ็บเนาะเลวันดอฟสกี้เขาเจ็บถามว่าลูกเกมเขาก็เล่นดีแต่ความคมความเฉียบขาดอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม <coughs> ผมคิดว่า ในนัดเนี้ย นัดต่อไปเนี่ยปารีสก็ไม่น่าจะพ่ายนะครับสำหรับบาเยิร์นนะครับแต่ด้วยโค้ชของเขาเนี่ยมีค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์มาแล้วนะครับผมแต่ส่วนของปารีสเนี่ย ก็เขาเรียกอะไรชื่ออะไรนะโปเชติโน่เนี่ยค่อนข้างที่เคยทำทีมมาได้รอบลึกนะแต่ในชิงหรือในอะไรเงี้ยอาจจะ ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับแต่ยังไงผมดูศักยภาพแล้วก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมองเป็นปารีสนะครับที่จะเข้าไปนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็น แมนซิตี้นะครับเจอดอร์ทมุนด์นะครับผมแมนซิตี้ ในบ้านชนะมา 2-1 ก็ถือว่าเสียหายโดยพอสมควรนะครับเพราะดอร์ทมุนด์เนี่ยไปเล่นในบ้านถ้าดอร์ทมุนด์ไม่สามารถที่จะชนะได้แมนซิตี้ยันเสมอก็ได้เข้ารอบนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางปารีสเข้าไปเจอกับแมนซิตี้นะครับในรอบ4ทีมสุดท้ายส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเรอัลมาดริดนะครับผม เรอัลมาดริดเนี่ยเปิดบ้านเนี่ยชนะลิเวอร์พูลไป3-1นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลมี away goal นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถามว่าการมาเล่นในแอนฟิลด์ของมาดริดเนี่ยจะ เขาเรียกซีดานจะสามารถที่จะ ประคับประคองได้ไหมโดยการยันเสมอหรืออาจจะ แพ้ให้น้อยกว่าที่จะเข้ารอบนะครับผมว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องรัดกุมแต่ลิเวอร์พูลในปีนี้เนื่องจากตัวผู้เล่นเขาบาดเจ็บนะครับทำให้ ฟอร์มการเล่นหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะแต่จริงๆเขาเล่นด้วยระบบทีมนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่เข้าไปนะครับผมแต่เข้าไปเจอกับอีกคู่หนึ่งก็คือจะเป็นปอร์โต้กับเชลซีนี่ก็น่าจะเป็นเชลซีแน่นอนอยู่แล้วเพราะไปเยือนมาเชลซีชนะมา 2-0 นะครับผม คู่นี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมเพราะว่ามีการเขาเรียกอะไรอะ ผู้จัดการทีมปอร์โต้ได้ออกมาว่าเชลซีเป็นทีมธรรมดานะครับแต่ด้วยธรรมดาไงไม่รู้แพ้ซะงั้นนะครับไป2-0นะครับผมก็จะเป็นมาดริดเข้าไปเจอเชลซีนะครับผมอ่ะเรามาวิเคราะห์คู่ปารีสกับแมนซิตี้นะครับที่มาอยู่ใน โซนตารางเดียวกันนะครับก็น่าจะเจอกันผมว่าคู่นี้ก็เป๊ปก็ค่อนข้างที่จะต้องรัดกุมแล้วก็มีวิธีการเข้าทำที่มันหลากหลายมากกว่านี้แต่ด้วยกองหน้าของเป๊ปในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้น้อยนะครับอย่างกุลเนี่ยก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับส่วนปารีสเนี่ยมีความสดใหม่ของเนย์ม่าร์แล้วก็มีเอ็มบัปเป้นะครับที่จะเป็นสีสันให้กับเกมผมว่านั้นเนี้ยปารีสน่าจะเข้าชิงนะครับผมเหมือนเดิมครับปารีสน่าจะเข้าชิงเป็นปีที่2นะครับผมสำหรับผมนะผมมองว่าน่าจะเป็นปารีสนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมาดริดกับเชลซีคู่นี้ผมดูแล้วเนี่ยโทมัสทูเคิลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์แล้วก็การทำทีมได้ดีนะครับในปีที่แล้วทำปารีสเข้าไปชิงนะครับแต่ก็ไม่ได้แชมป์นะครับเพราะเจอทีเด็ดของบาเยิร์นไปนะครับในนัดเนี้ยผมดูแล้วเนี่ย สำหรับผมนะผมมองแล้วเนี่ยในนัดเนี้ยปารีสไอ้มาดริดกับเชลซีเนี่ย ผมว่ามาดริดภาษีดีกว่านะครับแล้วด้วยผู้เล่นที่เริ่มถึงเวลาอัน สมควรที่จะเป็นช่วงพีคที่สุดของเขาแล้วจะมีการผลัดเปลี่ยนนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วในปีนี้ซีดานน่าจะทำทีมเอาชนะมาดริด เอาชนะเชลซีได้แน่นอนนะครับผมส่วนอีกคู่สุดท้ายเรามาดูแมตช์ชิงนะครับคือปารีสเข้าไปเจอมาดริดนะครับคู่นี้ผมมองดูนะครับว่า ปารีสก็มีผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะพร้อมและเพียบพร้อมในการคว้าแชมป์เหมือนกันนะครับด้วยประสบการณ์ในปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับส่วนมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์มาแล้วนะครับก็ หลายสมัยเนาะ ที่ชนะลิเวอร์พูลก็ล่าสุดที่ได้แชมป์ไปนะครับด้วยศักยภาพทีมและด้วยผู้เล่นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างของมาดริดในปีนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมา full นะครับผมยังไงผมก็จะมองว่าเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2020-2021 นี้ไปครองแน่นอนครับผมในความคิดผมนะโดยจากการฟอร์มการเล่นและโดยจากตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และไม่มีการบาดเจ็บมากเท่าที่ควรส่วนปารีสก็ไม่มีการบาดเจ็บแต่ด้วยประสบการณ์ของโบอัสอะไรนะโปเชติโน่อาจจะสู้ประสบการณ์ของซีดานค่อนข้างที่จะยากนะครับผมมองอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่คิดเห็นคิดต่างหรือคิดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดได้นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรนั้นก็คอยติดตามดูนะครับช่วงนี้ออกกำลังกายอยู่นะครับลดความอ้วนอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ